ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งนึงนะคะ วันนี้เรามาเจอกันกับ My Favorite ในเดือน November ค่ะ ก็คือเดือนพฤศจิกายน ซึ่งจะบอกว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเดือนที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเลยอะทุกคน ก็อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาปาล์มใช้และชอบอะไรกันบ้างคะ เริ่มต้นที่ตัวแรกนะคะเป็น cushion นั่นเองนะคะ ก็คืออันนี้เลยค่ะชิงอันนี้คือ Jo Milk Cushion บี บี Cream นั่นเองนะคะ เรารีวิวไปแล้วไปหาย้อนดูกันได้นะคะ ปาล์มใช้และชอบมากๆ เพราะมันเป็นงานแบบผิวที่กึ่ง matte แล้วมีการปกปิดที่ดีสบายผิวแล้วก็ติดทนนานมาก คือชอบมาก คือใช้ทุกวันเลย คือข้างในเนี่ยเกลอะกรังมากนะคะ พัฟที่ให้มาก็โคตรนุ่มเลย และไอตัวด้านในนะคะกำลังจะหมด ปาล์มกำลังจะเปลี่ยนไส้อันใหม่นะคะ ซึ่งมันดีมาก แล้วก็ไม่รู้เราจะไปหาได้ที่ไหนอีกนะคะ เพราะว่ามันใช้แล้วชอบมากๆ แล้วก็แพคเกจจิ้งคือมีความแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นรองพื้นที่เคยรีวิวไปนานแล้วนะคะ แต่มาใช้เพราะว่าอะไร เดี๋ยวบอกกัน ก็คืออันนี้เลยค่ะ ชิง อันนี้คือ Solar Foundation Primer เอส เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนั่นเองนะคะ เราเคยรีวิวไปแล้วไปหาย้อนดูกันได้ สาเหตุที่ชอบเพราะว่าปาล์มเนี่ยต้องเดินทางกลับกทมนะคะ ไปหาคุณหมอเนาะทุกๆเดือนเลยนะคะ แล้วปาล์มใช้ตัวนี้ค่ะ ในการแต่งหน้าไปหาคุณหมอ แล้วก็ใส่แมสไปนะคะ อยากจะบอกว่าเลอะแมสคือน้อยมากๆ และมีความติดทนที่ดีมาก คือเวลาเดินทางกลับกทมทีไรเนี่ยมันจะเหนื่อย มันจะเหงื่อเยอะ มันจะเหมือนแบบ คือมันแบบเหนื่อยจากระยองไปกรุงเทพมันจะเหนื่อยมากอะไรเงี้ย บางทีก็เหงื่อเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดปาล์มไปกรุงเทพเนี่ย มันจะชอบไปเดินห้าง ไม่ชอบไปเดินตลาดอะไรเงี้ย เพราะว่าคือกลับจากระยองไปกทมก็อยากจะไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย พอไปแล้วมันก็จะแบบเหมือนมี activity ทำอยู่ตลอดเวลา พอกลับบ้านมาตัวเนี้ยมันยังอยู่ติดทนอยู่เลย มันก็เลยใช้แล้วค่อนข้างที่จะชอบนะคะ ไม่ติดแบบติดแมสคือน้อยมาก แล้วก็คุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้เป็นอย่างดี ปาล์มเป็นคนผิวแห้งไม่ต้องลงแป้งต่อก็มีความแบบติดทนดีมากๆ ชอบมากเลยสำหรับสำหรับรองพื้นนะคะ ในเดือนพฤษภาคมที่พฤษภา พฤษภาคมวะ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะปาล์มใช้แล้วชอบสองตัวนี้ค่ะ แป้งที่ปาล์มใช้และชอบนะคะ หลายๆคนอาจจะทราบก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยชิ่ง อันนี้คือแป้ง Novo ค่ะ เป็น Fresh Satin Luxury นะคะ Nourishing Makeup Powder นะคะ เป็นแบบเนื้อซาติน ซึ่งแบบ packaging คือน่ารักมากนะคะทุกคน แล้วก็คือสีแป้งเบอร์สองจะเป็นแบบนี้ ไม่รู้จะเห็นกันไหม คือแสงมันกำลัง แสงมันวืดๆนิดนึงอะนะคะ ต้องขออภัย ก็คือแบบมันเป็นแป้งที่มีสีแต่เหมือนไม่มีสี แล้วก็ใช้ touch up ใช้เติมระหว่างวัน ใช้ควบคุมความมันอะไรได้ดีมากๆ แต่นี่เห็นปะมันเมื่อกี้มันยังมีเหมือนแบบว่า มีความแบบเงาเงาอยู่พอลงไปปุ๊บ มันจะ matte เลยซึ่งแบบดีมากแล้วก็สำหรับตัวปาล์มเป็นคนผิวแห้งใช้แล้วไม่คราบไม่ขุยไม่ลอกไม่ใดๆเลยนะคะแล้วก็อยู่ติดทนดีด้วยนะคะสีอาจจะแอบขาวไปสักนิดนึงนะคะแต่สำหรับตัวปาล์มเนี่ยปาล์มพอดีนะคะก็เลยใช้แล้วชอบเอ้ยอันนี้ปาล์มใช้เป็นเบอร์สามค่ะ Natural Color นะคะแป้งอีกตัวที่ใช้แล้วชอบนะคะก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะชิง อันนี้คือแป้งน้องหมีจากแบรนด์ Mafric นั่นเองนะคะเบอร์ที่ปาล์มใช้คือเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะมันน่ารักมากตรงที่ว่ามันเป็นรูปหมีแบบนี้ทุกคนเห็นไหมมันเป็นรูปหมีแบบนี้นะคะเป็นสีโทนเหลืองอันนี้จะมีความอมชมพูหน่อยๆนะแต่ว่าเนี้ยเป็นโทนเหลืองซึ่งมัน matte มากอันนี้คือ matte เลยนะคะปั๊มวันนี้ปั๊มก็ลงค่ะแต่ว่าจะลงเฉพาะกรอบหน้าแล้วพวกเศษๆก็ค่อยเอามาปัดที่หน้าแก้มเพราะว่าตัวนี้ matte มากฉะนั้นสำหรับคนหน้าแห้งถ้าใช้เนี่ยระหว่างวันอาจจะเป็นขุยเป็นคราบได้นะก็คือวิธีการใช้คือใช้แปรงจะดีที่สุดแล้วก็ปัดเฉพาะกรอบหน้าแล้วถ้าเศษๆค่อยเอามาเข้าเข้ามาด้านในติดทนมากติดทนดีมากแบบผิวแห้งอย่างปาล์มนะติดทนดีมากแล้วก็มีความน่ารักกระปุกกระปิกกระจกอะไรเงี้ยสองตัวนี้คือใช้แล้วชอบในเดือนพฤศจิกายนนะคะตัวนี้ก็จะเป็นงานแบบเบาๆ touch up อะไรอย่างนี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นงาน matte ที่ปกปิดขึ้นมาแล้วแต่คนชอบนะต่อมาเป็นอายแชโดว์ที่ปาล์มใช้แล้วชอบค่ะก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ชิงอันนี้คือ Mafric ค่ะเป็น Eyeshadow Memories of the Old Age O H A Color ชื่อยาวมากนะคะเป็นแบบว่าแผ่นซีดีแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็สีด้านในวันนี้ปาล์มใช้น้องเขาแต่งตาด้วยนะทุกคนไม่รู้จะเห็นไหมคือเนื่องจากว่าแสงมันแบบแปลกๆนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะก็นี่คือสีของเขาเลยนะคะซึ่งปาล์มใช้เกือบทุกสีเลยนะสีเขียวยังไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคะเนี่ยมันจะได้เป็นลุคแบบเนี้ยคือแบบมีความแบบคริสต์มาสได้อะไรได้มีความน่ารักกรุบแล้วก็เนื้อสีดีมากติดทนดีด้วยนะคะ shimmer อาจจะหายไประหว่างวันแต่ matte เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะข้อข้อเสียสำหรับข้อเสียดายเรียกว่าข้อเสียคือมันมีกระจกนะคะมันก็เลยต้องต้องใช้กระจกตัวถ้ามันมีกระจกเนี้ยเราจะได้ไม่ต้องพกกระจกอื่นก็ใช้กระจกอันเนี้ยไปได้เลยแต่ว่าเนื่องจากมันไม่มีกระจกนะคะมันก็เลยเบาอะเนาะซึ่งใช้แล้วชอบมากๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะเป็นมัสคาร่าที่อยู่บนเปลือกตาปาล์มนะคะก็คืออันนี้เลยค่ะ Super Model นะคะจาก Sivanna Color ที่เป็นสองหัวแบบนี้ในปี สองพันสิบเก้า ปาล์มใช้และชอบเหมือนกันค่ะแล้วพอไปเจอก็เลยซื้อมาใช้อีกทีหนึ่งแล้วก็อุ๊ยชอบจริงๆนะคะใช้ได้ด้านสีน้ำตาลเนี่ยเอาไว้ปัดคิ้วซึ่งวันนี้ก็เอามาปัดคิ้วนะคะทุกคนนะคะส่วนด้านสีดำก็ปัดมัสคาร่าปกติติดทนกันน้ำกันเหงื่อเป็นอย่างดีมากๆคือแบบปัดง่ายไม่เป็นก้อนเรียงตัวดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะแบบนี้คือดีมากแล้วราคาถูกด้วย ร้อยเดียวได้สองหัว ได้คิ้วได้ตาโอ้ยคุ้มมากปามก็เลยใช้แล้วชอบค่ะ ติดทนกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ล้างออกไม่ได้ยากนะคะ ใช้ cleansing นมแพะที่ใช้ประจำเนี่ยแปะใช่ไหมปุ๊บรับไปสิบวิลูดออกจบแค่นี้ไม่ล้างไม่ได้ยากเลยนะคะ ต่อมาเป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาลที่ใช้แล้วชอบค่ะ ก็คือกุยกามิ Trick Chocolate Eye Color Eye Liner อะไรก็ไม่รู้สักอย่าง something เป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็อันนี้เราได้ฮอกันไปแล้วนะคะ มันจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้อ่อนๆ ซึ่งมันก็จะเอามาเขียนคิ้วนะคะ มันชอบเอามาเหมือนแบบร่างโครงคิ้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าโอเคมากๆนะคะ คือกันน้ำแต่ถ้าแต่ไม่กันเหมือน smudge คือแบบถ้าไปแบบไปถูเขาอย่างเงี้ยหายนะคะ กันน้ำแต่ว่าไม่กันแบบพวกแบบนี้นะคะ ก็จะแบบนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็บางทีเนี่ยจะแห้งไปก็ให้เขย่าเขย่าเยอะๆหน่อย ใช้กำลังแขนเยอะๆหน่อย ซึ่งโอเคเลยกันน้ำติดทนแต่ไม่ได้กันเหมือนแบบการถูไปถูมาอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถูกด้วยราคาแบบห้าสิบเก้า หกสิบเก้าอะไรเงี้ยดีนะคะ ต่อมาอายไลเนอร์อีกอันนึงที่อยู่บนตาปาล์มนะคะ เขียนดีแต่ว่าสำหรับตัวปาล์มข้อเสียคือมันเล็กไง ก็คือแบบอันนี้คือดีเซ่ค่ะ เป็นอายไลเนอร์ของดีเซ่นะคะ อันนี้คือ ทรี เอส Super Slim Smooth Stand Black Eyeliner นะคะ สีดำสนิทติดทนนานนะคะ แบบนี้เลยทุกคนเห็นไหม ดำแบบดำแบบนี้เลย แล้วก็เขียนง่าย แต่ข้อเสียคือมันมันด้ามเล็กมากอะถ้าเทียบกับไอ้กุยกามิ พอมันด้ามเล็กอะปาล์มเป็นคนมือใหญ่ ปาล์มจะเหมือนแบบจับยากอะมันต้องจับแบบนี้คือมันจับยาก แต่ว่าพอกรีดแล้วมันกรีดง่าย กรีดง่ายแต่จับยากเข้าใจปะเพราะมันเล็กอะไรเงี้ย แต่ว่าติดทนกันน้ำกันเหงื่อเป็นอย่างดี แต่ไม่กันการ smudge เหมือนเดิมนะคะ ก็หลายๆแบรนด์อยากให้เหมือนกันแบบการถูนะ เพราะบางทีแบบคันตาขยี้ตาอะไรเงี้ย ก็ไปแล้วนะคะ ก็อันนี้ติดทนกันน้ำกันเหงื่อแต่ว่าไม่กันการถูนะคะ ใครเป็นคนชอบแบบขยี้ตาถูตาอย่างเงี้ยก็เสียใจด้วยเพราะว่าดิฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ชอบขยี้ตาถูตานะคะ ต่อมาเป็นเป็นที่งานปากบ้างค่ะปามใช้อันนี้ค่ะ Hojo Moisturizing Repair นี่เลยชอบมากนะคะ ใช้ด้านนี้ไปเยอะมากทุกคนดูสังเกตว่าเยอะขนาดไหน อันนี้จะเป็นด้านที่เอาไว้ลงเหมือนมาร์คปากอะไรเงี้ยแต่ปามใช้ทั้งวันเลยนะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นด้านสครับ ซึ่งสครับไม่ค่อยได้ใช้หรอกใช้ประมาณ สาม วันครั้ง สี่ วันครั้งอะไรเงี้ย แต่ว่าด้านที่เป็นแบบว่าตัว Repair Lip อะดีมากชุ่มชื้นแล้วมีความเหมือน จุยซี่มีความปากอมชมพูหน่อยๆ คือดีมากทุกคนอยากให้ไปลองนะคะ แล้วก็มันคุ้มมากเพราะว่ามาได้ทั้ง Lip Scrub แล้วก็ได้ทั้งเป็น Moisturizing Lip Balm ด้วยนะคะไงลองดูนะ ตัวสุดท้ายที่ใช้แล้วชอบค่ะ เป็นลิปที่อยู่บนปากปาล์มนะตอนนี้นะคะ ก็คืออันนี้เลยค่ะ Sasi So So Next Liquid Lip นั่นเองนะคะปาล์มใช้แล้วชอบทั้ง สาม เบอร์เลยที่มีคือ หนึ่ง สาม แปด นะคะ วันนี้ใช้เบอร์ หนึ่ง กับเบอร์ แปด นะคะ ผสมกันสวยมากทุกคนแนะนำเลยแบบว่าถ้าใครติดตามใน ไอ จี Twitter หรือแฟนเพจนะคะจะเห็นว่าปาล์มเนี่ยลงรูปไปแล้วอยากจะบอกว่าดีมากทุกคนดีแบบดีมากๆ เนื้อดีติดทนเกลี่ยง่าย เป็นความแบบ smooth matte ที่แบบเรารู้สึกว่ามัน matte ที่ไม่ได้แห้งจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้มีความชุ่มชื้นจนเกินไปอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือแบบดีมากแล้วก็ราคาก็ดีด้วยนะคะยังไงก็ลองดูนะคะ และอันนี้ค่ะเป็น my favorite ของปาล์มด้วยเช่นกันซนมากน้ำขิงโตโตแล้วนะคะ น้องน้ำขิงนะคะน้ำขิงไม่ใช่แมวนะคะ เป็นกระต่าย เพราะว่าไม่ร้องเลยแล้วก็เอ่อปกติแมวจะวิ่งแต่อันนี้กระโดดนะคะ เป็นกระต่ายนะคะ ทุกคนชื่อน้ำขิงเป็น my favorite ในเดือนพฤศจิกายนเช่นกัน <laughs> โอเคนะคะ ก็อันนี้คือ my favorite ในเดือนพฤศจิกายนของปาล์มทั้งหมดนะคะ ใช้แล้วชอบนะคะ ก็เป็นสิ่งที่หากันได้ง่ายในแอปส้มแอปม่วงนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนชอบกันสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปาล์มด้วยนะคะ ตามปาล์มในโซเชียลมีเดียด้านหนึ่งค่ะริวจ้า by Pamalee eight Twitter หรือ ไอ จี at Pamalee eight นะคะ และอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้ว ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.